สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องพังลำดวนนะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ หลังฝนตกหนักมากเมื่อคืนนะคะ ตกหนักมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็มีช้างเผือกหลายอัตราเด้อคุณพ่อคุณแม่จ๋า ป้าช้างเผือกช้างดอนนะคะลำดวนเป็นยังไงบ้างวันนี้ ในนอนบอเมื่อคืน ได้นอนไหมเมื่อคืน โอ้โห เละเทะ เละเทะมากเลยวันนี้นะคะ งานหนักคุณตาเลยวันนี้นะคะ โอ้อยากไปแล้ว เผือก เผือกทุกเชือกนะคะ นู่นอันนู้นน้องใบบุญ น้องใบบุญก็เผือกนะคะ เอาเพื่อนเพื่อนสงสัยอะไปอาบน้ำกันแล้วนะคะ แต่เช้านะคะ หายหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆทางนู้น คงต้องขัดกันเป็นนานอยู่นะคะปาดมาเผือกมาแดงจึงคืนแต่ละดวน โอเคหูอยู่ว่าอยากไป แต่ว่ารอคิวก่อน สายยางมีสายเดียวไปพร้อมเพื่อนไม่ได้นะ ดูทำหน้าทำตาเข้า ปาดนะคะ ดอนเลยวันนี้ ไม่ได้นอนนะสิดูทำตาปิบๆ โอ้โห เละทงเละเทะ เละเทะอย่างหนักหญ้าพ่อใหญ่ปลูกไว้นะคะถือล่มนมลงมานะคะนั่งกับแอบซิมนะคะนี่ แอบชิมหญ้าที่ปลูกไว้ด้วยนี่ <laughs> เหียนเบิร์ดนะคะ เหียนหมดเลยนะคะ ขอบๆนะคะ ลมพัดโน้มลงมา นางชิมก่อนเลยนะคะ ไม่รอพ่อตัดแล้วดวนบอกไม่รอพ่อตัดแล้วชิมก่อนนะคะ เหียนหมดแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้ลำดวนด้วยนะคะ วันนี้เป็นช้างเผือกค่ะ